สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะวันนี้ค่ะกาญจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มซุปเปอร์เล้งแซ่บค่ะนะเล้งก็คือกระดูกสันหลังของหมูวิธีการต้มยังไงให้น้ำใสไม่ขุ่นการมีทริคเล็กๆมาแบ่งปันกันนะคะเอามาฝากกันค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะวันนี้นะคะพอดีการไปเจอเล้งแบบสวยๆมาของการประมาณสองกิโลกรัมอย่าคิดว่ามันจะเยอะได้มาปุ๊บปั๊บล้างเข้าเกลือก่อนแล้วก็ล้างผ่านน้ำพักให้สะเด็ดน้ำค่ะก็จะได้หน้าตาเล้งนะเป็นแบบนี้ค่ะกระดูกเล้งเครื่องที่การจะใช้ต้มก็จะมีตะไคร้ห้าหกต้นแล้วแต่เลยถ้าใครใส่เยอะมันก็จะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะหนึ่งแง่งใหญ่ๆค่ะใครจะทุบก็ได้จะฝานเป็นแว่นๆบางๆอย่างของการก็ได้เหมือนกันค่ะใส่กระเทียมจีนด้วยประมาณหนึ่งหัวแล้วก็ใบมะกรูดนะคะหนึ่งกำมือรากผักชีใส่ไปเลย สี่ห้า รากหกรากแล้วแต่ค่ะอันนี้จะเป็นรากขึ้นช่ายล้างทำความสะอาดแล้วก็บุบุบุให้มันพอแตกนะคะใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยนะคะแล้วก็อันนี้หลังจากต้มข่าตะไคร้มันต่อยอดได้ไงการก็จะเอามาต่อยอดทำเป็นเล้งแซบค่ะเครื่องเล้งแซบของการก็จะมีผักชีฝรั่งเนาะการยังไม่ได้หั่นต้นหอมค่ะแล้วก็นี่เลยการจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปอ่าแล้วก็มีมะนาวเนาะปรุงรสขั้นตอนการทำแบบละเอียดเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันในคลิปเนาะค่ะตั้งน้ำค่ะเสร็จแล้วใส่เกลือลงไปสักประมาณเนี่ยปลายช้อนชาแค่เนี้ย การจะเอากระดูกเล้งมาลวกก่อน ไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอามาลวกมาต้มน้ำร้อนทิ้งแบบนี้ก่อนความอะไรนะน้ำมันไขคงไขข้ออะไรเงี้ยน้ำหวานจากกระดูกอ่ะมันจะไม่หายเหรออ่าหลายๆคนคงถามไม่ค่ะมันเป็นแค่การลวกกว่าที่จะได้ความหวานจากกระดูกหมูอ่ะมันต้องใช้เวลาในการเคี่ยวแต่ทีเนี้ยแค่การเอามาลวกนะใช้เวลาแค่ไม่ถึงห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะความหวานจากกระดูกหมูอ่ะมันยังไม่ทันออกมาอ่านี่เลยค่ะ <laughs> หมดกังวลหายห่วงข้อนี้ได้เลย ค่ะตั้งน้ำร้อนพอร้อนประมาณนี้นะคะไม่ต้องให้ร้อนจัดเอากระดูกหมูใส่ลงไปเลยค่ะ กระดูกหมูที่เราล้างสะอาดแล้วเนาะใส่ลงไป ก็คือง่ายๆเลยอ่ะใครชอบกระดูกส่วนไหนนะเอามาต้มวิธีนี้มาทำวิธีนี้ได้หมดเลย กระดูกหมูอันไหนที่มันไม่จมน้ำเราก็กดให้มันโดนน้ำใช้เวลาลวกแป๊บเดียวกะแค่ว่าให้ใช้ความร้อนอ่ะมันไล่เลือดที่อยู่ในกระดูกอะค่ะมันออกมาเห็นไหมแค่ใส่ลงไปแป๊บเดียวเองอะน้ำมันขุ่นเลยเห็นไหม นี่การว่าการล้างสะอาดแล้วนะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเลือดที่มันอยู่ในกระดูกหมูอะพอมันโดนความร้อนอะความร้อนมันไล่เลือดที่อยู่ในกระดูกอะออกมาเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปอะขุ่นแบบเนี้ย แต่ถ้าต้มน้อยๆอะ มันมันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะในกรณีที่บอกว่าต้มเยอะๆแบบเนี้ยสมควรค่ะสมควรที่จะต้องทำแบบนี้ก่อน ประมาณนี้นะคะไม่ถึงห้านาทีประมาณสามนาทีได้เนาะเสร็จแล้วการก็จะปิดแก๊สค่ะพอละเสร็จแล้วการก็จะไปเอากระดูกเนี่ยไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างผ่านน้ำนะคะอีกรอบหนึ่ง การก็จะมาตั้งน้ำใหม่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำที่การจะใช้ต้มน้ำซุปเลยประมาณสองลิตรค่ะก็จะใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำไม่ต้องรอให้เดือดเนาะ อันนี้กระดูกหมูที่การลวกและการก็ล้างผ่านน้ำจนแบบว่าสะอาดเลยใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้าไม่ต้องรอให้น้ำร้อนทีนี้แหละต้มกันแบบยาวๆไปเลยต้มให้แบบกระดูกเปื่อยไปเลยนะคะ ต้มทีเนี่ยต้มน้อยๆไหนๆก็เสียเวลาต้มบ้านใครมีเตาถ่านก่อเตาถ่านเลยต้มเตาถ่านค่อยๆลุมไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆให้เดือดปุดๆๆๆไป การจะใส่น้ำแบบพอเลยนะ ต้มกันแบบยาวๆไปเลยใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปการจะเก็บในส่วนของกระเทียมไว้ก่อนกระเทียมมันนิ่มง่าย เดี๋ยวค่อยใส่ในทีหลังในตอนท้ายใส่พวกข่าตะไคร้รากผักชีรากขึ้นฉ่ายพวกนี้ลงไปก่อน ใบมะกรูดฉีกนี่ใบมะกรูดอ่อนๆเลยล้างทำความสะอาดให้ดีเลยเราสามารถเนี่ยฉีกแบบเนี้ยใส่ลงไปได้เลยบิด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 ให้กลิ่นมันออก ใส่ซุปก้อนลงไปด้วยหม้อใหญ่ใส่สองก้อน มันจะได้ไม่ต้องปรุงรสชาติเยอะ <laughs> นี่ใส่ลงไป น้ำมะขามเปียกใครจะใส่เป็นมะขามเปียกเป็นฝักๆลงไปก็ได้ค่ะสักสองสามฝักก็พอแต่อันนี้การมีน้ำมะขามเปียกที่เหลืออยู่การก็จะใส่เป็นน้ำมะขามเปียกลงไปนะเพื่อให้น้ำซุปอะรสชาติมันเข้มขึ้นไม่ได้ให้ออกเปรี้ยวค่ะการจะใส่ลงไปสักประมาณสองช้อนสามช้อน หม้อใหญ่หน่อยประมาณนี้ ขั้นตอนแรกเราเปิดไฟแรงสุดได้เลย รอจนกว่าน้ำซุปมันเดือด อืมแค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วอะหอมหอมเครื่องหอมสมุนไพร การก็จะปรุงรสชาติเลยค่ะการจะใส่ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพีนี้เท่ากับห้าช้อนโต๊ะการจะใส่ลงไปสองทัพพีก็เท่ากับสิบช้อนโต๊ะเพราะว่าหม้อกันใหญ่อย่าลืมนะกระดูกหมูของการนะสองกิโล นี่ค่ะใส่ลงไป เท่านี้ค่ะการปรุงแค่นี้ ค่ะน้ำกลับขึ้นมาเดือดแบบนี้ไฟแรงในขั้นตอนแรกลดลงจ้าลดไฟลงเนาะต้มกับแก๊สเปลืองแก๊สจ้า ใช้ไฟกลางๆค่อยๆต้มไปเห็นไหมถามว่ามันยังมีฟองอยู่ไหมมีแต่ว่ามันไม่เยอะยังไง พอเราเห็นเป็นฟองๆแบบนี้เราก็ช้อนออกได้ นิดหน่อยนิดหน่อย ค่ะทีนี้กาญก็จะใช้ไฟกลางๆอะนะค่อยๆต้มไปยาวๆไปเลยค่ะจนกระดูกเปื่อยอ้าวเดี๋ยวนะลืมลืมกาญยังไม่ได้ใส่ในส่วนของกระเทียมนี่ค่ะกระเทียมจีนเป็นกลีบๆแบบนี้ใส่ลงไปเลย ถ้ามันเป็นฟองๆส่วนเกินอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟองแบบเล็กน้อยอ่ะมันไม่ได้ฟองแบบใหญ่ๆเราก็ค่อยๆทยอยช้อนออกได้ เพื่อให้น้ำซุปมันน่ากิน เอาค่ะปล่อยเดือดยาวๆไปค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะยี่สิบนาทีแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูพร้อมกันอีกทีจ้า ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะที่การปล่อยเดือดมากระดูกมีความเปื่อยนุ่มใครอยากให้กระดูกเล้งมันมีความเปื่อยนุ่มมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาเคี่ยวต่อไปได้ค่ะอ่านี่ให้ดูนะมันเปื่อยแล้วมันร่อนแล้วพอแล้วค่ะของกาญจะระดับนี้พอละเนี่ยแล้วชิมน้ำซุปโอเคค่ะน้ำซุปมีรสชาติแล้วนะเตรียมถ้วยมาถ้วยใหญ่ๆเลย เวลาจะกินเล้งแซบอ่ะจะให้สะใจอ่ะหาถ้วยแบบใหญ่มาเลยจะแยกเอาแบบนี้ก่อนเลยตักในส่วนของเล้งขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำน้ำปรุงแซ่บๆกัน ตักใส่ถ้วยช้อนเฉพาะเล้งขึ้นมาแบบนี้ ค่ะนี้นะจะเป็นเครื่องปรุงที่ใส่ในเล้งแซบค่ะก็จะมีพริกขี้หนูอ่าพริกขี้หนูกันโขลกหยาบๆแบบนี้ไว้ค่ะแล้วก็จะมีน้ำมะนาวค่ะคั้นสดจากลูกเลยแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งกับต้นหอมใครมีผักชีไทยซอยด้วยกันได้เลยค่ะปริมาณตามความชอบนะเดี๋ยวเราจะมาปรุงในส่วนของเล้งแซบกันปรุงกันแบบง่ายๆค่ะเอาหม้อมาเลยนี่ทำให้เหมือนร้านเลย <laughs> ก่อนอื่นค่ะก็จะใส่น้ำปลาสักประมาณสี่ช้อน สี่ค่ะสี่ช้อน อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวคั้นสดๆเนาะ ก็จะใส่สักประมาณสามช้อนก่อน อันนี้จะเป็นผงชูรสค่ะนิดหน่อย ชิมรสชาติจ้าตามด้วยพริกค่ะ แซ่บมากแซ่บน้อยแล้วแต่ค่ะใส่พริกขี้หนูบุนะคะสองช้อนน้ำซุปร้อนๆเนาะใส่ลงไป นี่ จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของพริกชอบมากใส่มากได้เลยนะ น้ำซุปตั้งร้อนๆเลย ชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง เห็นว่ายังไม่แซ่บนะใส่พริกลงไปได้อ่าอันนี้แล้วแต่ความแซ่บแล้วแต่จัดจ้า เสร็จแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะแล้วแต่ความชอบ ต้นหอม ผักชีฝรั่งซอยซอยจะซอยหยาบซอยแบบของกาญก็ได้แล้วแต่ค่ะ นี่ ก็จะมีเปรี้ยวโอ้โหแซ่บสะโดดสะดิ้ง ค่ะกระดูกหมูค่ะที่ใส่จานรอไว้เราก็จะมาราดด้วยน้ำซุปค่ะ ปรุงแซ่บๆแบบนี้นะ น้ำซุปราดลงไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เล้งแซบแซบเต็มเต็มจานเต็มเต็มคาราเบลเลยอ่าล้นคาราเบลเลยนะคะ นี่เลยจ้า ง่ายๆค่ะ แซบถึงทรวงในแน่นอนเลยค่ะ แซบสะเดิดสะดิ้งแน่นอนจ้า <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นถ้วยนี้เลย บอกเลยค่ะ ต่อไปนี้นะ ไม่ต้องไปนั่งที่ร้านแล้วค่ะ นั่งในครัวบ้านตัวเองก็สามารถมีเล้งแซ่บๆแบบนี้กินได้แล้วจ้า